สวัสดีค่ะ วันนี้โมเน่มาแบ่งปันไอเดีย วิธีการเย็บปก ปกเชิ้ตปกคอโปโลปกที่แหลมๆนะคะปลายแหลมๆอ่ะ เวลาเราเย็บออกมามันจะได้แหลมๆสวยๆเนาะอันนี้มาแบ่งปันไอเดียสไตล์โมเน่นะคะ อันนี้ก็เป็นปกนะคะ ปกที่โมเน่รีดผ้ากาววีลาเน่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะจะเป็นปกแหลมๆแบบนี้โมเน่จะทำปกคอโปโลอะค่ะ อันนี้รีดผ้ากาว รีดผ้ากาววิลาเน่ทับ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้แล้วก็หาผ้า ด้านหลังผ้าชิ้นหลัง ผ้าชิ้นหลังลอง ลอง ลองเย็บนะคะ เราเอาเข็มหมุดกัดไว้นะคะเข็มหมุดกัดไว้ไม่ให้ผ้าชิ้นหลังเขาเคลื่อนนะคะ เอาเข็มหมุดกัดไว้เนาะ จากนั้นเราก็เย็บเราเริ่มเย็บจากเอ่อ ด้านนี้นะคะมาหาแหลมด้านนี้ ปื๊ดเย็บลงมานะคะมาถึงจุดแหลมแล้วก็ปักเข็มลงนะคะ ปักเข็มลงไว้ จากนั้นเราก็ใช้ด้ายนะคะ ด้ายสีดำเอาเส้นใหญ่หน่อยเส้นจะได้มองดึงออกมาได้ชัดๆนะคะ ตัดยาวประมาณสิบหกนิ้วนะคะยาวประมาณ สิบหกนิ้ว นะคะ จากนั้นเราก็ยกตีนผีขึ้นนะคะยกยกแบบนี้นะตีนผี ยกตีนผีขึ้นแล้วเราก็เอาสอดด้ายนะคะสอดเข้าไปข้างใต้ตรงนี้เนาะ สอดเข้าไป จึ๊บ จนแบบว่าดันไม่ไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ใช้มือนะคะหมุนหมุนเข็มมา หนึ่ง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 ครั้งพอนะคะ จากนั้นเราก็ยกตีนผีขึ้นแล้วก็ดึงด้ายกลับมาแล้วก็ม้วนนะคะ ม้วนขอดขอดไว้ นี่เราก็ผลักเข้าไปไว้ด้านในนะคะอันนี้เข็มหมุดที่เราปักไว้เราก็ดึงออกก็ได้นะคะฝั่งนี้ดึงออกได้ เราก็ผลักเข้าไปไว้ด้านในอย่างนี้นะคะผลักตรงนี้เข้าไปใต้สอดตรงนี้นะ ผลักเข้าไป เนี่ยค่ะ ผลักดำๆเข้าไปจากนั้นเราก็เย็บต่อ เย็บต่อให้ถึงแหลมตรงนี้ก็พอนะคะ เพราะเราจะทำไอ้ตรงแหลมๆเนาะ ปัก เข็มหมุดไว้นะคะ แล้วก็เอาด้ายมาเหมือนกันนะคะ ด้ายสีดำประมาณสิบหกนิ้วนะคะ ตัด ตอนที่เราปักเข็มที่เราสอดด้ายเนี่ย พยายามเอาเท้าออกจาก ที่เหยียบจักรนะคะ เดี๋ยวเผื่อเผลอแล้วก็ไปกดเหยียบจักร เดี๋ยวมันจะโดนมือนะคะ เลือดออกนะคะ อันนี้เราก็นี่นะคะ ได้นี่นะ เส้นสีดำ เอาสอดเข้าไปข้างใต้เนาะ ดันเข้าไป ดันเข้าไปสุดแล้วเราก็ ใช้มือนะคะ มือหมุนนะ หนึ่ง หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ดึงกลับมา ดึงกลับมาก็ม้วนขอดขอดด้ายไว้ ม้วนขอดด้ายไว้เสร็จนี้นะคะ แล้วก็ผลัก เนี่ยนะคะ ผลักเข้าไป เปิดอ้าตรงนี้นะ แล้วก็ ผลักเข้าไปข้างในเลยนะคะ เปิดดูก็ได้นะคะ ผลักให้เขาเข้าไปด้านนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ผลักเข้าไปเวลาเราตัดผ้าเนี่ย มันจะขาดนะคะ ได้ มันจะดึงออกมาไม่ได้นะคะ แล้วก็เย็บต่อเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตัดผ้า อันนี้เราเย็บเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ตัด ตัดผ้าออกนะคะ อ่า อันนี้เราตัด ตัดผ้าออกแล้วเราก็กลับ กลับผ้านะคะ แล้วก็ ดันออก เห็นด้ายไหมคะ ได้ แล้วก็ดึงปื๊ดออกมา เนี่ยมันก็จะแหลม ปกเราก็จะแหลม นะคะ ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ผลักผ้าออกมาเห็นเส้นด้ายไหมคะ ตรงนี้นะคะ ที่เราทำไว้ เราก็ดึงออกมานะคะ นี่นะคะ มันก็จะแหลม นะคะ แล้วก็กลับผ้า แล้วเราก็นำไปรีดนะคะ ไปรีด รีดปก รีดให้เรียบ พอรีดปกให้เรียบ เราก็เดินทับคิ้วรอบนะคะ ต้องไปรีดก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ แบ่งปันไอเดียวิธีเย็บปกโปโลปกเชิ้ตให้แหลมๆค่ะ รบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ